สวัสดีครับวันนี้ ไปคลองครับไม่ได้ปลาเลยครับมาตกปลาดุก ที่บ้านนะครับกระตาก็ป้านซึกมันน่าเกินนะครับ ก็ทอดกินกับอ่า พริกน้ำปลานะครับ ก็ทอดกับไฟถ่านอ่อนๆนะครับทอดเรื่อยๆทอดให้กรอบนะครับ เอาครับ นี่ครับพริกน้ำปลาของเรา โยบโยบเลย <laughs> รีปีไอ้นู้นต่างเป รีปีขี้นกจากส่วน ของพอครับ กาว่า คำเดียวอยู่ นะครับเนี่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรากินกับปลาทอดนะครับปลาดุกทอดกรอบๆ ปลา รีปีขี้นกนะครับ เอาละถึงจอนนี่ครับ เอาเสร็จแล้วครับปลาดุกทอดของเรานะครับครับ พริกน้ำปลา ดีปีส่วนนะครับ โยบโยบไปเลยครับ